โอ้ my god ชิบหายแล้ว เอ้ยผมทำ quest ได้นะ <laughs> ไก่มาสามขีดเจ็ดเหมือนได้ augment นะคุณ อ่าเราการันตีแพ้ก่อนนะ ปัจแจเหลือน้อยแล้วต้องระวังแล้วครับ คือจากประสบการณ์เคมบารอนนะครับ ฉะนั้นเราน่าจะเล่นได้อยู่ Shurima สามก็จะดูดีแล้วครับ ที่เหลือครับชนะห้าตาติดก็ถ้าไม่ติดก็อาจจะตายครับ แต่คิดว่าน่าจะชนะไหวอยู่ครับ ซื้อชามทุกรอบนะฮะ มาโอเคฮะสองตาติดครับผม สามตาติดครับ อีกตาหนึ่งเอาละคุณ ถ้าผมทำได้นะ เรียกแอดมิน Shurima ได้เลยครับเอ้ยไม่กูจะไม่แพ้ตานี้เลยขาดไก่เย้ เรียบร้อยป่ะเรียบร้อยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ แอดมิน Shuriman ไงครับผมเทนชิน ถ้าใครไม่รู้นะครับผม Shurima ลุงนะครับคือเผ่าลุงหนึ่งในเผ่าลุงที่ยากที่สุดนะครับผมพิมพ์เลยครับพิมพ์เลยครับแฮชแท็กแอดมินไก่ไม่ไม่แอดมินไก่แอดมินชูริมัน วัตชัวแอดมินชูริมันเดซิเน่ Shurima นะครับทุกทุกสามวิจะจุติ แล้วมันจะเป็น super duper จุติเลยครับผมเอาไก่มาแบกได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ เราชนะไปแล้วครับ ดูครับผม ดูครับผม ได้ยินเสียงไหมฮะ ผมได้ยินเสียงม็อบ Shurima ครับผม Shurima เร็วเร็วเร็ว ชิบหายมีมีน้ำพุแทนเซลาแตกปึ๊บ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  Shurima ลุงคือตัวละครจะสามดาวทีละตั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 วนะครับ มันก็จะเป็นสี่บาทสามดาวสองตัว แล้วก็เป็นห้าบาทสามดาวสองตัวนั่นแหละฮะ